เรียกว่าเป็นปีทองเลยนะฮะของเขาคนนี้ไบร์ท นรภัทรนะครับเจ้าตัวก็ออกงานอีเวนท์ทุกวันเลย ซึ่งหนุ่มไบรท์ก็บอกว่าร่างกายยังไหวอยู่แม้ว่างานหนักนะครับแล้วก็บอกว่า ส่วนตัวเนี่ยก็ส่องโซเชียลตลอดแหละใครพูดถึงตนอย่างไรบ้างแล้วก็แฮปปี้ครับที่มีแฟนคลับคอยให้กำลังใจตลอดแล้วก็โชคดีที่แฟนคลับน่ารักคอยตักเตือนเวลาที่ตัวเองทำอะไรไม่ดีไม่ใช่แค่ตามกรี๊ดอย่างเดียวครับ
ถ่ายมันจะรู้สึกว่ามันข้อมือมันหักอะมันถ่ายยากแต่พอเป็นเงี้ยมันกระชับมากๆเห็นผมถือกระโดดโลดเต้นอะไรมัน
ครับ
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมรู้สึก enjoy กับงานที่ทำทุกวันนี้นะรู้สึกว่าเออเราโชคดีนะที่เรามีแฟนๆที่ดีอะที่ให้กำลังใจเราตลอดแล้วก็เป็นแฟนๆที่ทัศนคติค่อนข้างดีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คลั่งอะไรวันๆอะคือแบบมีความคิดอะเข้าใจไหม จริงๆคือไม่ใช่คลั่งแบบอวยผมอย่างเดียวอะไรเงี้ยเรื่องไหนที่ผมผิดเขาบอกผมนะ จริงๆแฟนผมแฟนคลับผมเป็นอย่างนี้จริงๆคือเรื่องไหนที่แบบไม่ดีก็บอกไม่ดีไม่ก็บอกว่าช่วงนี้ดูโทรมๆหรือเปล่าช่วงนี้ออกทำไมงานนี้ดูง่วงอะไรเงี้ยเราก็อ๋อโอเคเราเราต้องมากกว่านี้เว้ยเราต้อง energy ต้องมามากกว่านี้
แสดงว่าเสียงของพวกเขาได้ยินถึงคุณ
ถึงที่เพราะว่าผมมาตามอ่านทุกทุกทุกอย่าง ใช่ใช่ใน ไอ จี ผมก็จะอ่านคอมเมนต์อาจจะไม่ได้ตอบแต่เราก็ไล่อ่านผ่านๆอะไรเงี้ย TikTok Twitter ผมเข้าไปดูตลอดว่าทุกวันนี้เขาพูดถึงเรายังไงบ้างผมบอกเลยว่าถ้าถ้าเตือนผมอะผมรักเลย มีอะไรต้องเตือนไม่ใช่ว่าผมผิดแล้วปล่อยผ่านไปเงี้ยผมก็จะไม่มีวันรู้เลยว่าผมผิดแล้วผมก็จะสุดท้ายก็จะไม่เหลือใครอยู่กับผมแต่ถ้าทุกวันนี้ทุกคนเตือนผมว่าผมทำอะไรถูกอะไรผิดอะผมก็จะรู้อะ
ของ support จากแฟนคลับมาเยอะไหม
อะไรนะครับ
ของ support จากแฟนคลับมาเยอะ
อ๋อเยอะครับเยอะเยอะเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณขอบคุณต้องขอสารภาพตรงนี้ก่อนว่าเราอาจจะไม่ได้กินทั้งหมดเองเพราะว่าถ้าผมกินทั้งหมดอย่างนั้นทุกวันเนี่ยผมตกงานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมคือมันเยอะมากแล้วก็เป็นของหวานเยอะๆอะไรเงี้ยถามว่าเราชอบกินไหมเราชอบกินแต่ว่าเราคงกินทั้งหมดไม่ไหวอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่เรามีวิธีแจกจ่ายใช่ไหม
ใช่เราก็จะแจกจ่ายคนที่มาบ้านเราพ่อแม่อะไรเงี้ยก็กินกินด้วยกันนั่นแหละแต่ผมจะมีคติคือแกะออกมาเนี่ยอย่างน้อยผมกินชิ้นหนึ่งจะได้แฟนคลับจะได้ไม่เสียใจเพราะที่เขาให้เราอย่างนั้นขอสักคำหนึ่งก็ยังดีแล้วค่อยแบ่งคนอื่นอะไร
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ